ค่ะ วันนี้เก็บกระท้อนมาเยอะนะคะ เราจะมาทำกระท้อนแช่อิ่มกันนะคะ เราจะกระท้อนปอกก่อนนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ สักสองคืนนะคะ แต่ละคืนเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเกลือด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำเกลือออกจากกระท้อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาเมล็ดออกจากลูกกระท้อนนะคะ ปาดเลยค่ะ ค่ะ ปาดไปรอบๆนะคะ แกะออกนะคะ เม็ดของมันก็น่ารับประทานมากค่ะ เป็นคนชอบเมล็ดของมันนะคะ ก็จะเอาเมล็ดของมันไปทำแช่อิ่มด้วยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ เมล็ดของมันถ้าใครได้ชิมก็จะรู้ว่ามันอร่อยมากๆค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะซอยเป็นชิ้นๆนะคะ พอคำนะคะ ค่ะ เมื่อซอยเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะบรรจุใส่ในขวดโหลที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราจะบรรจุให้เต็มขวดโหลของเราเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เริ่มเต็มแล้วนะคะ น่าจะเต็มแล้วค่ะ น่าจะได้แล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาน้ำเชื่อมที่เราทำไว้นะคะ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ หนึ่งกิโลต่อน้ำหนึ่งกิโลค่ะ เชื่อมให้เหนียวนี่นะคะ เราก็เทลงไปให้ท่วมเนื้อกระท้อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ กระท้อนแช่อิ่มของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ทำการปิดฝานะคะ แล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพื่อเก็บไว้กินนานๆนะคะ สองสามวันนะคะ เราก็ออกมาชิมนะคะ ลองดูที่กระท้อนเราจะอร่อยไหม อืม น่ารับประทานอยู่นะคะ กลิ่นหอมเชียว แต่ไม่ต้องกินเยอะนะคะ กินพอดีพอดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ชิมแล้วค่ะ